ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชาน้อยเนาะ มื้อนี้หมอลำเดชาน้อยมาจับคู่สูตรหวยไทยพี่น้อง จับคู่สูตรหวยไทย งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกห้า มื้อนี้มาจับคู่เลข จับคู่เนาะพี่น้องเนาะ หมอลำเดชาน้อยมาจับเป็นเลขคู่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แต่ว่าที่มาลงนี้ลงเพื่อความบันเทิง หมอลำเดชาน้อยย้ำเนาะพี่น้องเนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชาน้อย ก็อยากให้หมอลำเดชาน้อยจับคู่ให้เบิ่งนำอีกแน่ว่าซั่น อ้าวโศกมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับหมอลำเดชาน้อยจับออกมา มีศูนย์เก้าหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ แปดเก้าครับท่านผู้ชม หมอลำเดชาน้อยจับคู่ ออกมางวดนี้ เป็นงวดวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว เดี๋ยวพี่น้องสิสงสัยว่า คือมีหน่อยโตแถเลขจับคู่คือมีแค่เก้ากับศูนย์ ให้เบิ่ง หมอลำเดชาน้อยลงคลิปหวยไทยนี่เพิ่งลงไปแค่คลิปเดียวพี่น้อง คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สอง นี่คือสูตรสูตรเต็มเด้อพี่น้องเด้อนี่สูตรหลักสูตรเต็มเลยนะครับพี่น้องครับ นี่คือสูตรเต็มที่ยังบ่ทันได้ตัด ที่ผ่านๆมาหมอลำเดชาน้อย จับให้ท่านผู้ชม ศูนย์สองเข้าตัวตรง ก่อนจะมาหาศูนย์สองเข้าแต่ตัวกลับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาหมอลำเดชาน้อยจับเจ็ดศูนย์พี่น้อง แต่ออกศูนย์เจ็ด ถือว่า ถือว่าทำผลงานได้ดีแต่ว่าหมอลำเดชาน้อยจับย่ำได้ถือมักจะถือแต่ตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสูตรเต็มเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ฟังทางนี้ เก้าสี่แปด ศูนย์ห้า ลักษณะออกมันจะออกลักษณะนี้เด้อพี่น้อง ลักษณะนี้ครับเด้อท่านผู้ชม หมอลำเดชาน้อย เอามาจับคู่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกัน นี่คือสูตรหลัก หมอลำเดชะน้อยตัดออกพี่น้อง นี่คือตัดออกมาเหลือซ้ำนี่ พี่น้องว่ามันหลายตัวบ่ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้ว่ามันจะแม่นคืองวดที่ผ่านๆมาบ่ ผมก็บ่รับประกันความแม่นความชัวร์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสูตรหวยมันมีเข้ามีออกมีหลุด ถึงแม้นว่างวดที่ผ่านๆมา แม่นว่ามันจับวาง บางครั้งมันจะเป็นตัวกลับแน่ บางครั้งมันจะเป็นตัวตรงแน่ แต่ว่าตรงงวดนี้ งวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้า หมอลำเดชะน้อยจับออกมาก็มีซ้ำนี่แหละครับท่านผู้ชม เอามาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชะน้อย ก็ขอให้เขาตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้เขาตรงๆ คันผู้ใดจะนำไปใส่ให้พิจารณญาณ ในการรับชมให้พิจารณญาณในการจะนำไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ ให้คิดไตร่ตรองซะก่อนว่าสมควรเอาไปใส่บ่ เพราะว่าหมอลำเดชะน้อยคัดออกมาเพื่อ เอามาลงทางช่อง YouTube ของหมอลำเดชะน้อยเอง คลิปนี้หมอลำเดชะน้อย เอามาฝากมาตอนโศกโศกมันมัน มาทำไปถือหวยดังก็เจ้ามันสิอันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังสุ่ม จะลงเลขสามตัว บุ้ยคักแท้ได้พี่น้องเอ้ย เลขสามตัว บางงวดไปโต ไปตัวโตดบางงวดพลาดแต้ม เนาะพี่น้องเนาะ เลขสามเลขสามตัว แต่ว่า เดี๋ยวให้หมอลำเดชะน้อย ประกบ คู่ก่อนแล้วหมอลำเดชะน้อยจะมาลงเลขสามตัวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ทางช่องเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงเพื่อคลายเครียดพี่น้อง สุขสมหวังขอให้พี่น้องสุขสมหวังกูโขกูคนครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ให้หมอลำเดชะน้อยพอได้มีกำลังใจสร้างคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อีกนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ